ฮัลโหลจ้าฮู้โป้งไม่โดนอู้อู้หูหัวหัวหัว พันยาก่อน หัวเทียบแตกหัวเทียบแตก ดีเนี่ยที่เราซื้อหมวกกันน็อกมาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่หรอกผมหลงซื้อมา ตามจริงผมว่าจะไม่เอาหรอกเนี่ย หลง ว่าจะไม่ได้เหลี่ยมนะแต่ว่าหลงหลงซื้อมานะครับ เอื้อ จริงโคตรคม อืมขึ้นไปทำอะไรบนนั้น โอ้ย อืม น้องเขาเล่น เก่งกว่าผมอยู่นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะยิงน้องเขาได้กี่ตานะเออ ก็สัญญากับน้องเขาไว้ว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ้าไม่ตายอ๋อหมวกหมวกลืมลืม <laughs> เขาซื้อมาคืนเขาซื้อมาคืน <laughs> เสียงก็อาจจะแปลกๆนิดหนึ่งนะครับอืม เพิ่งหายไข้ครับ โป้ง โป้งเอาเฮ้ย อ๋อ ว่าเอาซื้อ ซื้อที่ซ่อมเกาะมาแน่นอนนะ หมวกสมควรพังตั้งนานแล้ว อืม อืม น้องเขาตึงอยู่นะ อ้าวเรียบร้อย ได้ลูกซองฟรีด้วย บุ่มเฮ้ยบุ่มโอ้โห <laughs> ขาวล้วนๆโทษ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  มันยังมีความรักให้เธอพูดเดียวตั้งแต่แรกเจอใช่ไหมวะเอ้า ดูละเม็ดเดียวล่วงเลย โอ้โหโอ้ ไข้เพิ่งหายครับผมแต่ว่าเฮ้ย เรียบร้อย อ้าว นางตังไอวอลไม่ติดเป็นอย่างนั้นแหละ อืม ก็อัดคลิปไว้ ตอนนี้ผมก็อัดคลิปอยู่ เฮ้ย
First blood.
เรียบร้อย ปู โอ้โห ยืนแลกกันไม่โดน โอเค โดนตัว ปุ่ม อืม อืม เจ็บหนัก ตาม พันไม่ยา <laughs> เหลี่ยมเมื่อกี้ อืม ตะกี้นี่นั่งไม่ทันตาย หัวแตก โอ้ย พันยาก่อน ไข้ก็นานหายจริงๆเลยไข้ โอ้ อืม ยับ โอ้โห โห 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 ปืนลั่น ปืนลั่น เฮ้ย สกิล สกิลไอ้นั่น สกิลดาราเกาหลี เขาเรียกตัวอะไรฮึ เอา โดนไปเม็ดหนึ่ง เอา โดนไปเม็ดที่สอง โดนทีละเม็ดเนี่ยนะ โอ้โห เฮ้ย skill โอเคอยู่นะ ทำลายไอ้วอลเนี่ย แล้วก็ยิงต่อได้ ก็เฟี้ยวอยู่นะ โอ้อะ
Blood.
จังหวะกระโดดแรกพลาดไปแล้ว อืม ระยะไม่โดน อืม อืม โอ้โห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  กดไม่ได้ กด กดไอวอลไม่ติด เฮ้ย อ่า โป้ง <laughs> ไม่ตาย โดนเม็ดเดียวเอง ลิงเพิ่งใช้ได้ตะกี้นี่ก็ใช้ทันทีครับผม กดใช้ทันที อ้าว พันยาอยู่หรือ อ้าว พันยานาน เหลี่ยมอ้อมไปเลยแล้วกัน บุ่ม หุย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  โอ้โห นัดละสามสิบกว่าๆเลยไม่ตาย เลือดเหลือประมาณสัก ยี่สิบห้าได้มั้งเนี่ย ประมาณนั้นแหละ ไม่งั้นก็ห้าสิบเนี่ย แต่ไม่ตาย นะ โป้ง โป้งอุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
First blood.
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะ หายกันครับหายกัน กว่าจะมาไปทำอะไรมาวะ ต้องโดนใช้แน่ๆนอนครับน้องก็ต้องโดนใช้แน่นอนตะกี้นี้ เฮ้ย
First blood.
อืม อืมแลกกันไปเลย ไม่กล้าแลกละเลือดหมด ขอพันยาก่อนเดี๋ยวค่อยไปยืนแลกใหม่ <laughs> โอ้ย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  อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนเนี่ยเออมันอยู่ไหนก็ไม่รู้แหละคือน้องเขาก็ไม่ยิงผมนะเออ อ่ะเห็นละมา <laughs> เฮ้ยลิงใช้ได้แล้วโป้งโอ้ไม่โดนโอ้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 เดี๋ยว โดนมาช็อตโป้ง
First blood.
เอ้าตะกี้เป็นไรยืนนิ่ง หรือว่ากดไอวอลไม่ติด อยู่ไหนวะ อ๋อเห็นละเห็นละมา เดี๋ยว ขอไอวอลเหรอ เออขอไอวอลจริงด้วย ไอวอลพี่ซื้อมาแค่ลูกเดียวโอ้โห ตังตั้งเยอะไม่ซื้อครับทีนี้เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องยืนยืนแลกกันเลยยืนแลกกันเลย ทำยังไงถึงเข้าใจกันได้วะเนี่ยต้องโทรไปไหม โอ้มีการตั้งไอ้ อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่ยืนแลกกันเลยมา อ่ะมายืนแลกกันเลย ยืนไปก่อนอ่ารู้เรื่องละมาเริ่ม อุ้ม อุ้มอืม เฮ้ยเฮ้ย
First blood.
เรียบร้อย อ่าค่าอันนี้ก็พี่หนึ่งหนึ่งกับซาไกก็สนุกมากนะแค่นี้แหละ